สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับใหญ่ชินบัญชรประเด็นเดิมๆผู้ครอบครองพระสมเด็จ เกือบ2 ล้านองค์และบล็อกสมเด็จ นอกจากนี้ยังมีพระกุต่างๆพิมพ์ต่างๆอีกจำนวนไม่น้อยวันนี้เราจะคุย ถึง พระสมเด็จ วัดเกศไชโย
แข้ง
ออกวัดระฆัง
ครับผมก็
มันยังไงครับพี่ใหญ่
ประเด็นคือบางคนแบบยังไม่เข้าใจเรื่องพิมพ์นะครับหลายหลายสำนักก็พูดกันไปเรื่อยเปื่อยจริงบ้างเท็จบ้างว่ากันไป
ครับ ครับ
แต่ด้วยว่าพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์วัดเกตเขาเรียกอีกอย่างว่าแข้งหมอนนะครับแข้งหมอนก็คือมันจะใหญ่นะครับ
ครับ แข้งหมอนคือจะใหญ่
คือฐานพวกนี้มันจะใหญ่นะครับแต่ถ้าออกวัดเกตเนี่ยองค์พระหน้าพระจะเล็ก
ครับ
นะครับอันนี้มันออกที่วัดระฆังนะครับ
ครับ
บางสำนักก็บอกว่าเป็นพระคะแนนบ้างก็ดีหรือวัดเกตนะครับแต่วัดเกตจริงๆแล้ววัดเกตไม่ได้ออกพิมพ์นี้นะ
ครับ
คือหน้าพระจะเล็กนะครับ
ครับ
แล้วเขาจะมีตำหนิตามที่เขาว่ากันแต่ว่าเราจะไม่ชี้ตำหนิพวกนี้เพราะว่ามันจะเป็นการแบ่งกลุ่มกันมากกว่านะครับเราจะเอาพิมพ์เป็นหลักนะครับพิมพ์เป็นหลักนะครับว่าพิมพ์เนี้ยเขาเรียกวัดเกตแข้งหมอนนะครับหรือเกตชโยออกวัดระฆังนั่นเองนะครับที่เป็นเรื่องที่พูดติดปากกันนะครับ
ครับผม ครับ วัดเกศแข้งหมอน คือ วัดเกศออกวัดระฆัง
แล้ว พระชุดนี้มันมีเอกลักษณ์หนึ่งพระชุดนี้ปูนเขาจะดีนะครับปูนดีแล้วก็มวลสารก็จะเด่นนะครับก็บางองค์นี่ก็จะเจอนะครับก็
ครับ อย่าง เราส่องเห็นในกล้องให้ดูนะครับ
อันนี้ก็เราก็จะเห็นในส่วนของว่ามันจะมีพวกอิฐแดงเอาง่ายๆนะไม่ต้องไปบอกซุ้มกอหรอกนะเพราะคนเขาจำกันแล้วแต่หลักๆเราจะพยายามให้ดูเนื้อนะครับนี่คือเนื้อของวัดระฆังเป็นหลักเนื้อระฆังส่วนใหญ่จะเป็นงี้
ครับ
สัก 90% นะครับแล้วก็จะดูเขาเรียกว่ามีผงตะไบมันก็จะมีอยู่นะครับดำแดงเขียวฟ้ามันมีหมดแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ว่ามันจะขึ้นมากขึ้นน้อยนะครับบางคนก็ไปยึดว่ามันจะต้องมีเยอะๆนะครับด้วยว่าสมัยก่อน
ครับ พี่ใหญ่ลองเปลี่ยนองค์ส่งหน่อยองค์สององค์เอาเปลี่ยนองค์ดูนะครับเปลี่ยนองค์ให้ดู
ทรง
นี่ครับ
นะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นเนื้อเป็นเกณฑ์เลยบางทีแบบคนมันมองข้ามเรื่องเกี่ยวกับเนื้อนะครับ
นี่นะครับเราคือไม่ได้ปรับกล้องถ้าก็ตั้งแนวกลับจอทีวีเนี่ยจะเห็นชัดเจน
ใช่ครับ
นะครับถ้าเรากลับจอทีวีจะเห็นชัดเจน
ก็เดี๋ยวก็จะมีการปรับปรุงกันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่า หลายคนอยากรู้อยากเห็นอะไรที่มันแต่เราจะเน้นเรื่องอายุพระนะครับก็จะเราจะเห็นว่ามีการแตกลานนั่นคือธรรมชาตินะครับ
ครับ
แล้วก็เนื้อเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นเนื้อของวัดระฆังแน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราศึกษาเนื้อมาก่อนนะครับก่อนมวลสารนี่มาที่หลังสำหรับผมนะ
ครับ ครับ
แต่สำนักอื่นอาจจะเอามวลสารเป็นหลักนะเอาไปที่ตั้งด้วยซ้ำนะครับของผมก็เป็นต้องเอาเนื้อถ้าเนื้อได้ปุ๊บเสร็จแล้วค่อยมาหาพิมพ์ทรงเนื้อหาเป็นขั้นตอนไปนะครับแล้วก็เราก็บอกแล้วว่า พระชุดนี้เราก็มีไม่เยอะนะครับแต่ว่าด้วยว่ามันเป็นพระที่ไม่ค่อยจะเจอนะครับถ้าใครเจอแบบ ตามท้องตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถ้ามันราคาไม่แพงซื้อไว้เลยเพราะว่า มันน่าเสียดายเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่ดูง่ายที่สุดละเพราะหนึ่งการแตกลานอายุเนี่ยมันชัดเจนแล้วเมื่อมันชัดเจนแล้วเราก็อยากจะให้
ครับ
จำไว้พอจำได้แล้วปุ๊บเจอเลยซื้อเลยครับไม่ต้องเป็นซื้อผมถ้าซื้อผมแพงนะ เจอที่อื่นอาจจะเป็น100 200 1,000 2,000อะไรประมาณนี้แต่มาทางเรานี่ของเราจะเน้นเรื่อง
ครับ ครับ
พระของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องอายุก่อนนะครับอายุนี่เป็นที่ตั้งก่อนของผมนะถ้าอายุไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่เอาไว้เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ครับแจกหมดครับเราก็จะบอกว่าพระเราจะเน้นเรื่องอายุนะครับเนื้อหามวลสารพิมพ์ทรง
ครับ ครับ ครับ
เราจะเป็น step ของเราในการดูไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีแบบไหนก็จะเผยแพร่แบบนั้นคือถ้าใครอยากให้เราเผยแพร่ให้เรายินดี
ครับ
นะครับจะได้ให้คนรู้ว่าเฮ้ยพระเนี่ยมันไม่ใช่มีแบบเดียวอย่างเดียวไม่ใช่มีเนื้อเดียว
ที่ใหญ่ชินบัญชรเอามาเผยแพร่เนี่ยเผยแพร่ให้คนรู้ว่าใหญ่ชินบัญชรเล่นแบบนี้
เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่องอายุก่อนเอาอายุไปที่ตั้งนะครับอายุนี่สำคัญนะไม่ใช่ว่าเฮ้ย
ครับ ครับ
เราต้องเข้าใจว่าระหว่างคนแก่กับคนหนุ่มนะครับอันนี้ต้องย้ำนะครับคนแก่คนหนุ่มเราจะต้องเอาคนแก่ก่อนเพราะว่าหนึ่งพระ100
ครับ
กว่าปี
ครับ
นะครับเราต้องยึดตรงนี้เป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ย
ครับ
เห็นสวยแล้วซื้อ สวยน่ากลัวนะครับถ้าอายุไม่ได้
อ่า
เราจะเน้นอย่างนี้มากกว่าครับ
ครับ
เพราะเราจะเวลาเราศึกษาพระเนี่ยบางคนมองข้ามไปเล่นตามที่กระแสอย่างล่าสุดกระแส สมเด็จดำ
อ่า
เป็นไงครับเจ็บทุกราย
เพราะอะไร
เก๊บานเลย
เก๊บานเลยนะครับ
เพราะว่าผมก็บอกแล้วผมจะไม่บอกว่าตรงไหนเก๊ตรงไหนแท้นะครับแล้วก็ไม่ได้บอกว่าของเราแท้หรือบอกว่าของเราเก๊
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราพยายามสื่อสารให้เข้าใจว่าถ้าคุณอยากจะเก่งคุณต้องมาดูกับผมนะ
ครับ
มาดูนี่พระเราหลากหลายจะเลือกให้ดูให้หมดเลยนะครับพระทุกเทปที่เราทำกันมาร่วมน่าจะประมาณสักน่าจะเกือบร้อยนะมั้ง
อ่า ครับ ครับ
เป็นไปได้นะเกือบ
ครับ
ร้อยเทปเนี่ยประมาณเกือบ100เทปเนี่ยเราพยายามเผยแพร่
ครับ
ให้มาดูมาหามาทุกคนเข้ามาที่นี่แต่ก่อนเนี่ยผมยอมรับเลยว่าเอาไปสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
ครับ อ่า
ชลบุรีมาอันดับหนึ่งปัจจุบันกรุงเทพ 100%
ครับ
เต็มนะครับ
เขา คือที่ใหญ่ ทำเนี่ยไม่ได้เน้นขายนะครับ
เพราะว่า
เน้นให้ความรู้
เพราะเราจะเน้นตรงนี้มากกว่าว่าให้คนมาศึกษาค
ครับ
ือถ้าผมขายจริงๆนะไม่ต้องมากผมขายแค่องค์ละพัน ที่ส่วนเรามีตอนนี้ที่เราโชว์เนี่ยประมาณเกือบ 200,000กับ
ครับ
200,000 องค์นะ
ครับ
เงินเท่าไหร่ครับ นะ200 กว่าล้านอยู่ข้างหลังนะ
ครับ
แต่ทีนี้เราพยายามบอกว่าให้ทุกคนมาดูว่าสมเด็จเนื้อแบบไหนพิมพ์แบบไหนทรงแบบไหนนะ
ครับ
ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราต้องเล่นแบบนี้ เพราะว่าพระเนี่ยมันมีหลายเนื้อหลายเนื้อหานะครับเยอะนะ
ครับครับ
อย่างล่าสุดเนี่ย วัดเกตชโยไอ้นี่ผมก็มีนะครับผมก็มีนะครับผมจะเน้นตรงนี้ด้วยแต่เร็วๆเทปหน้านี่มีแน่นอน
ครับ ครับ
ผมจะให้ดูเนื้อค่อนข้างละเอียด
ครับ
คล้ายๆเนื้อครีมกวนอิมเลย
ครับ
อันนี้เรามีจริงแต่ว่าเดี๋ยวเรามีตัวอย่างอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเดี๋ยวให้ว่างค่อยดูนะครับ
ครับ
อันนี้เราให้ดูว่าเนื้อหามวลสารพิมพ์ทรงนะครับเราจะพยายามให้ดูนะครับ เพราะว่าเราบอกเราพยายามว่าให้ดูพระเป็นหลักนะครับอย่าดูที่คนคนนะมันพูดไปเรื่อยเปื่อยแต่พระไม่ได้พูดเลยนะแต่งเรื่องมั่งอะไรมั่งสารพัดสารเพ
ครับ อ่า ครับ
ให้ดูพระเลยนะครับใครอยากเรียนรู้เดินทางมาหาผมที่ปากท่อได้เลยนะครับเบอร์โทรชัดเจนโทรมาไม่รู้ที่หมายมานะครับมาเที่ยวหากันมาดูกันนะครับจะได้มีความรู้นะครับจะได้ไม่ไปโดนใครเขาหลอกใครเขาต้มนะครับจะได้ตังค์ครับเงินร้อยก็เงินนะครับมาดูอย่างนี้ดีกว่า
ครับ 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 เงิน เงินร้อยก็เงินนะครับ
เอาเงินไปทำบุญกันได้ครับวัดวาผมก็โพสต์ไปชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ทำบุญนะครับดีกว่าไปทำอย่างอื่นนะครับไปซื้อพระเก๊โดนเจ็บเงียบ
คือ ก่อนที่จะมาเช่าพระพี่ใหญ่หรือมาเข้ามาหาพี่ใหญ่คุณไปดูมาทุกที่ก่อนยังไง
คือเราพยายามบอกว่าไปดูตรงที่ว่าคุณว่ามั่นใจว่าใช่
แล้วคุณซื้อที่นั่นเลย
นะครับ พอดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บบางคนไม่ต้องมาเคยไปเช่าตรงนี้ราคานี้พอมาเจอเราคนละราคาเลยทีนี้พาลูกพาหลานมาซื้อกันแหลกเร็วเลยผมก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีไงเพราะว่าหนึ่งเฮ้ยของเหมือนกัน
ครับ ของเหมือนกันแต่ขาย
แต่เพียงแค่อยู่ต่างสำนักเอง <laughs> นะนี่คือเอกลักษณ์คือผมจะได้เปรียบตรงนี้อ่ะมึงขายแสนไหมเดี๋ยวขาย 5,000 <laughs> มาที่กันหมดเลย
ครับ
พระเหมือนกันครับนะของทุกอย่างเหมือนกันแต่ข้อแตกต่างที่ผมพยายามสื่อสารคือหนึ่งมาหาผมเนี่ยคุณได้อะไรกลับไป
ครับ ครับ
นะครับหนึ่งคุณได้ใจผมแน่นอนสองคุณได้พระถูกนะพระถูกแท้แน่นอน
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าถูกเก๊แน่นอนอย่างนั้นไม่เอานะครับมาส่วนใหญ่เราจะเน้นนะเน้นให้มาดูให้มาศึกษาตรงนี้เราย้ำเลย
พี่ใหญ่ ในประเทศไทยมีคนเล่นพระเก๊ไหม
ยังไม่เห็นนะเห็นก็ทุกสำนักบอกแท้หมดนะครับทุกชมรมก็บอกแท้หมด
<laughs> พระใหญ่ก็บอกต้อง
นะแม้แต่สมาคมก็บอกพระแท้
ใหญ่ก็ต้องบอกแท้เหมือนกัน
ผมก็แท้เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเอาตรงนั้นคุณไปมาทั่วแล้วแท้แท้แท้ ของผมก็แท้
เออ
ว่าแล้วผมว่าใครมันบอกตัวเองเก๊มั้งวะผมก็อยากจะรู้จังเลยทั้งสมาคมชมรมสายนู่นนี่นั่น
ครับสายอนุรักษ์เขาเล่นพระแท้กันทั้งนั้น
ก็พระแท้ทั้งนั้นเลย แล้วการแท้เนี่ยเขาพิสูจน์ได้สมัยนี้พิสูจน์ยังไงครับแท้หลักวิทยาศาสตร์แท้กล้อง
ครับ
1000x 1600x นะหรือแท้น้ำยา
ครับ
แท้จับพลัง
อ่า
นี่ไงเราพยายามสื่อสารให้ดูว่าไอ้สิ่งที่เราไปมาเนี่ยคือวงจรเนี่ยเราไปหมดแล้วนะครับแต่คนที่ไม่เคยไปอย่างผมไปเนี่ย
ครับ ครับ
ผมจะไปศึกษาเวลาผมศึกษาผมจริงจัง นะผมจะจริงจังมากในการศึกษาผมต้องรู้ให้ได้
ครับ
แล้วผมจะมาทำ present งานของผมได้
สิ่งหนึ่งที่ใหญ่ชินบัญชรไปทำมาแล้วคือ ส่งพระประกวดทุกงานประกวดมาแล้ว
ใครบอกว่าผมไม่เคยไปงาน คนในห้องนี้นะเดี๋ยวเจอกันนะเพราะว่าหนึ่งมีทั้งเราไปเองด้วย
<laughs>
ทีมงานเราไปเองด้วย FC เราไปด้วย
ครับ ครับ
นะ ผมก็อยากจะรู้จังว่าใครกล้าตีพระผมเก๊ เพราะว่าหนึ่งกระเทือนแน่กระเทือนวงการด้วย
<laughs> เออ เออ
แล้วคุณเล่นผมก่อนปุ๊บ
เออ
ผมต้องให้ดังนะผมจะต้องทำเรื่องทำราวเอาแบบว่าขึ้นลงขึ้นศาลกันเลย
เออ
นะเพราะว่าหนึ่งเรากล้าทำไง
เออ
ไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วเราทำทุกอย่างไม่ใช่เราเป็นคนตัวเล็กแต่ถ้าเราโดนกระทำเราจะต้องมีที่ยืนไม่ใช่ว่าเราทำอะไรไปแล้วเราไม่มีที่ยืนเราโดนบีบมากเกินไปอะไรที่พองามเราก็โอเคผ่านไปแต่ถ้ามันหนักเกินไปนะครับถึงขั้นตีเกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเจอกันชมรม
ครับ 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 คือถ้าตีพระใหญ่ชินบัญชรเก๊ ไอใบรับรองของคุณออกมาเนี่ย
โดนแน่นอนครับเพราะว่า FC เราเอาไปประกวดนะครับเอาไปประกวดยันบุรีรัมย์นะ
อ่า
อันนี้เตือนสตินิดนึงนะเอาไปประกวดยันบุรีรัมย์
ครับ
ผมได้ข่าวมาว่าเขาตีเก๊แต่ไม่รู้งานใครไม่รู้แต่ว่าผมบอกแล้วว่า
อ่า
ผมจะปล่อยผ่านไปนะครับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมถือว่าคุณรู้จักผมไม่จริง
อ่า อ่า
แต่ถ้ายังไม่จบ
อ่า
เดี๋ยวมีมันแน่นอนผมเอาเรื่องนะเพราะว่าหนึ่งคุณแลกหรือเปล่าล่ะใบเซอร์ของคุณนะ
เฮ้ย อ่า
แลกหรือเปล่า
สำหรับคนที่เอาเรื่องของพี่ใหญ่คอปไปด่าพอไปวิจารณ์มันยังไงเนี่ยอาจารย์
คือ
พี่ใหญ่
มัน ผมมองว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์
เออ
หรือเป็นการแบบว่านู่นนี่นั่นอย่าลืมนะคุณมีกล้อง 1000x ไม่ได้ความว่าคุณจะเก่งนะไม่ใช่นะถ้าคุณดูกล้องไม่เป็นก็จบคุณบอกว่าต้องมีมวลสารนู่นนี่นั่นเฮ้ยคุณนะรู้จักไม่จริงคุณนะสมัยก่อนเนี่ยคุณอาจจะแบบเป็นเด็กที่พูดง่ายเดินจากข้างถนนมาก็ได้
อ่า ครับ
แล้วเขาเอาอัพตัวคุณขึ้นมาเป็นกรรมการ
อ่า
ก็เป็นไปได้อันนี้ไม่ได้ว่าชมรมไหนหรือกลุ่มไหนนะเพียงแค่เปรียบเปยเฉยๆนะครับเพราะว่าเราต้องชัดเจน
ครับ ครับ
เพราะว่าผมถือว่าไอ้พวกนี้ไม่มีความรู้
เอ๊ะ พี่ใหญ่ 1000x กับ 10x ดูอะไร
ถ้าเป็น 10x หรือ 11 12 13 นะ
อ่า
ผมก็ว่ามันดูเฉพาะจุด
อ่า
นะแต่ถ้าเป็นกล้องระดับ 1000x เนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ย มันเห็นหมดเลยไง
เถียงกันเถียงกันเถียงกันได้ผมกับพี่ใหญ่เถียงกันได้ว่าเฮ้ยตรงนี้เม็ดส้มใช่หรือเปล่าตรงนี้ว่านเวิร์นอะไรใช่หรือเปล่า
ใช่มันคือไอ้ตรงเนี้ย
มันมี
มันจะเห็นหมดแต่ถ้าเป็นกล้องเล็กมันดูได้แค่เฉพาะจุดอย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่ได้ซูมแบบว่ารูขุมขนอะไรเลยนะครับก็เหมือนเราเนี่ยมองได้เปล่าๆเนี่ยผิวหนังเราเป็นยังไง
อ่า อ่า อ่า
แต่เราลงกล้องปุ๊บโอ้โหมีรอยมีเส้นรูนู่นนั่นมีขน
อ่า อ่า
ความละเอียดมันเยอะไงแต่คนน่ะบางกลุ่มบางก้อนเขาไม่ พูดง่ายคือไม่เอาอะพูดง่ายอะ
เฮ้ยเขากลัวเจอพระเก๊ป่ะ
ก็ผมมองว่า
<laughs> เขาเจอ
เขาพยายาม อย่างที่ผมที่รู้ข่าวมานะคือเวลาส่งไปมันไม่มีอะไรเลยเมื่อมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องคดีความหรือใครอาจจะโดนมา
อ่า อ่า
หรืออาจจะไม่ชอบกันอันนี้มันก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะครับแต่ของผมบอกแล้วว่าหนึ่งของผมอะต้องดูเนื้อหาเป็นหลักนะครับเพราะว่าเวลาดูปุ๊บโอ้ยมันอายุถึงเว้ยแตกร้านนะครับแล้วผมบอกว่าพระทุกเทปทุกมาหักกับผมได้เลยนะพระผมเยอะหัก10
ครับ อืม อืม
องค์ก็ผมไม่เสียดายหรอก
พี่ใหญ่วันที่22เอาพระแจกมาส่องหน่อย เราจะเอาพระแจกก่อนนะครับวันที่22นี้พี่ใหญ่จะแจกพระกี่องค์
เดี๋ยวเอาคร่าวๆเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะแจก นี่ค่อนข้างจะสวยพอสมควรนะครับเดี๋ยวขึ้นกล้องไปเลยนะ
อันนี้
จะถามว่าเห็นอะไรลองดูกันครับ
นี่ครับพระที่
พระที่แจกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับเราจะแบ่งทั้งหมด5โซนแบบ5แบบเลย
ครับ
นะครับก็จะให้ดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
จะให้พูดหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเราจะให้ดูครับเห็นไหมครับการแตกยุบย่นยับนะมันจะมีอยู่นะครับแล้วก็มีเห็นขาวๆก็คืออันนี้เขาเรียกพระธาตุนะครับ ถ้าเป็นคนเหนือเขาจะเรียกหยดน้ำค้าง
ครับ
เขาจะเรียกไม่เหมือนกันในท้องที่เขานะครับเพราะว่าพอรำได้ปุ๊บนะมันจะ
ครับ ครับผม
พระมันจะคล้ายๆเหมือนว่าโผล่ผุดขึ้นมานะครับดำแดงเขียวฟ้ามีหมดครับ
นี่นะครับคือ
พระที่จะแจกวันที่22นะครับมีแน่นอนครับชุดนี้นะครับมี ถามว่ามีกี่องค์ผมรวมๆแล้วคร่าวๆไว้ประมาณ10,000 องค์นะครับขั้นต่ำนะ22นะครับ8 โมงนะครับถ้ามาช้าหมดไม่รู้นะ เราจะเอาแจกจน พอใจอ่ะนะถ้าพระเหลือเราก็เอาทำบุญต่อ นะ
วันนั้นเราจะมีการทอดพระป่า
ก็มีเราจะให้พระอาจารย์เวทนะครับแห่งวัดอะไรนะ
ทุ่งทอง
วัดทุ่งทองนะครับเป็น พูดง่ายใครมีจิตศรัทธาคนละ5 บาท10 บาท20 บาทก็ยินดีนะครับทำบุญร่วมกันนะครับเราไม่ได้ว่าเฮ้ยเอาพระมาแจกแล้วจะต้องเอาไปองค์ละ500
หลัง
1,000 100,000อะไรเราไม่ทำนะครับเราเอากำลังศรัทธาเป็นที่ตั้งนะครับเพราะว่าเราส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเรื่องนี้เป็นหลักหนึ่งทำบุญก็คือทำบุญนะครับแล้วเรามอบให้เลยวันนั้นเลย
ครับ ครับผม
จะได้จบสวยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอาเงินไปแล้วอุบใส่เป่าอันนั้นเราไม่ทำแน่นอนคือให้คือถวายพระอาจารย์ไปเลย
วันที่22นี้มากันไวหน่อยนะครับ
8 โมงครับ8 โมงถ้ามาไวก็ได้กลับไวด้วยและได้พระไวด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องรอกันนานนะครับเพราะว่าอากาศเราไม่แน่นอนว่ามันจะร้อนจะหนาวจะฝนเราไม่รู้นะครับเราตอบไม่ได้แต่โดยรวมแล้วเราเช็คแล้วมันไม่มีฝนนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ก็พี่ใหญ่ ติดต่อพี่ใหญ่ได้ตรงไหนเนี่ยเฟซ
เฟซผมก็ใหญ่ชินบัญชรโดยตรงเลยนะครับการจัดการช่วงนี้จะไม่ค่อยมีบทบาทละคือเราพยายามจะปิดเฟซนี้แต่ว่าคนก็ยังทักไปตรงเฟซนี้อยู่
ให้ตรงชื่อ ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมาถามว่าใหญ่ชินบัญชรเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าเราจะมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับเราลงทุกวันนะครับในการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานแจกพระเราแจกพระคือ22เราจะพูดทุกวันลงทุกวันอาจจะมีภาพประกอบเป็นรูปพระมั่งแล้วก็เป็นป้ายไวนิลเรามั่ง
ครับ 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 ครับ
เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความจำนะครับเพราะเราใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่า เราเป็นการโปรโมทแล้วเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวคงจะต้องไปหน้างานอีกทีหนึ่งว่าสถานที่นะครับจะได้ชัดเจน
เราจะไปถ่ายที่สถานที่การแจกไพ่
ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องให้ไปดูสถานที่ด้วย
เฮ้ยมาทางไหน
ถ้า
ใส่ Google Map มาเลย
ตั้ง Google มาเลยหรือ GPS มาเลยวัดไผ่สะเดาอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีมาตรงนี้รับรองไม่มีหลงนะครับ
ครับ
ไม่ต้องโทรหาด้วยตั้ง GPS ปุ๊บมีวัดเดียวในจังหวัดราชบุรี
วันนั้นทุกวันนี้ก็รับโทรศัพท์ไม่ไหวแล้ววันนั้นไม่ต้องโทรนะครับ
ก็ตอนนี้ก็มีถามมาว่าอยู่ตรงไหนงานเริ่มตอนกี่โมงก็ถือว่าเยอะนะก็สองเครื่องเลยประชันเลย ก็เราก็พยายามบอกแล้วว่าทีก็แม็กซ์เน็ตแล้วก็ไลน์มาถาม
ไอคนที่สวดว่าพระพี่ใหญ่เกนะครับก็มารับไปสักองค์หนึ่งไปดูไปศึกษาเอาไว้ศึกษาเอาไว้ศึกษา
เอาไปดูใช่นะจะได้รู้ว่าอ๋อพระมันเป็นแบบนี้จะเก๊จะแท้ท่านก็ไปตัดสินใจเอาเองนะ
จะได้ ก็มาเข้าแถว
ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้ไปคุยอย่างนั้นมากกว่าแต่ท่านบอกว่าเห็นมันเราถ่ายทำไปอย่างเงี้ยปุ๊บโอ๊ยเก๊
เก๊ไอ้บ้า
เอ้ยมึงเหนือเมฆจริงๆเลยเรานี่ดูหัวแทบแตกตาแทบทะลุกว่าจะตอบได้
ยังไม่รู้อีก
บางทีส่งรูปมาเนี่ยวิเคราะห์กันแย่เลยใช่ไหมถามอาจารย์ใช่ไหมแท้ไหมเราก็พยายามดูให้แล้วดูปุ๊บเป็นไงครับโอ้โหไอ้ห่าดูยากจังวะไอ้ห่าถ่ายรูปพี่ถ่ายอีกรอบได้ไหมเฮ้ยนี่ดีที่สุดโอ้โหพยายามดูนะเอาโอเคแท้แล้วกัน จริงๆอันนี้โอ้โหทงมานี่แบบภาพเบลอร์มากเลยแล้วก็ คล้ายๆเหมือนถ่ายมาเพียบเลยเหรียญล้วนๆเลย อาจารย์รับเช่าไหมครับโอ้โหประกาศชัดเจนเหรียญไม่เล่น ก็ยังจะทงมาอยู่อย่างนั้นแหละก็พูดแล้วพูดอีกรับเช่าไหม
ไอ้ อย่างนี้รับเช่านะครับ
อย่างเงี้ยมานะครับไอ้หน้าตาแบบเนี้ยไอ้ฐานแบบเนี้ยนะแล้วก็พิมพ์ทรงแบบเนี้ยเนื้อแบบเนี้ย
ครับ
นะครับนะ
มาเลย
เอาอย่างเงี้ยรับเช่าแต่ไอ้ประเภทที่ทรงมาแล้วเป็นรอยกลึงเป็นรูปเชิงเทียนไม่ต้องเอามาอันนั้นอ่ะ
ทอด
มามันบอกเลยนะมันไม่ใช่พระกรุงเทพมันเป็นพระของจังหวัดนู่นไม่รู้จังหวัดไหน
ทัน อ่า อ่า
เพราะว่าผมรู้นะครับเพราะว่า เวลาท่านคุยกับผมอะท่านก็รู้ว่าพระมาจากไหนอย่าลองของนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะหน้าแตกนะครับอาจารย์รับเช่าไหมปีไหนหลวงพ่อเงินหน้าตาคล้ายผมเลยนะแต่เป็นปี 28ทางเชิงเทียนผมว่าปี28ไม่เก๊หรอกครับเพราะมันปี28ปี28นี่เข้ามาปุ๊บไอ้โรงกลึงมันมาแล้ว
อ่า อ่า มี อ่า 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 ครับ อ่า
นะอันนี้แท้ เพราะว่าปี28ไงอยู่ๆคุณเอาพิมพ์อื่นมาปุ๊บแล้วมีเชิงเทียนผมบอกไม่ใช่
อ่า
แสดงว่ามึงไปตัดต่อมามึงไปตัดเชิงเทียนมาแล้วเชื่อมต่อ
อ่า
ไอ้นี่มั่วเวลาเก๊ให้เนียนนิดนึงนะจะได้เข้าใจง่าย
คือเช่าอันนี้ไปก่อน300,000อันนี้ปล่อยอันเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ไม่ปล่อยแล้วนะถ้าใครจะมานี่สงสัยจะโดนหนักแล้วแหละเพราะว่าเราบอกว่าเราจะพอเราทำสูตรเสร็จเราจะโชว์นะครับโชว์นี่คือเราจะตั้งเป็นจุดๆๆเลยนะครับแล้วทุกคนจะเห็นอยู่ในตู้กระจกสวยงามมาก
อ่า อ่า ก็คือไปหามานะครับที่บอกว่าใหญ่มีโรงงาน
ก็ไปหาให้เจอนะ
ได้รางวัลด้วย
100,000นะ100,000
ไม่ต้องช่วงนี้งานหายากไปหาเลยว่าโรงงานใหญ่อยู่ไงอาจจะ
ก็นี่ไงก็อยากได้ตังค์กินขนมก็หาหน่อยแล้วกัน
หาว่าโรงงานใหญ่
เติมน้ำมันสักถังหนึ่งหาคงไม่ยากนะ ถ้าแนะนำนะจะให้ชัวร์เลยนะไปปัตตานีเลยนราธิวาสไปเลยนะครับไปช่วง6 โมงนะ
เพื่อโรงงานอยู่
ช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤตมากเลยเพราะว่าเขาเรียกว่าพื้นที่สีแดงไปได้เลยนะครับหน้าโรงงานผมอยู่นั่นไปเลยนะครับ เพราะผมจะรู้ไงเพื่อนผมเป็นไอ้นี่ไงไอ้ตำรวจชายแดนอยู่นะครับเขาบอกว่า6
เออ
โมงห้ามเดินทาง
เออ
คือทุกบ้านบ้านเงียบคือมันจะเงียบจริงๆเพราะเพื่อนผมอยู่นั่นเป็นตำรวจชายแดนคือไปปุ๊บแม้แต่กระป๋องเบียร์ไม่กล้าเตะเลย
เออ เฮ้ย
ลองคิด
เย็บไม่ใหญ่ไอ้คนบอกว่าใหญ่เป็นแขกนี่มันเราพูดอันนี้มันจะอะไรกันนักกันหนา
คือผมพูดเนี่ยถึงผมเป็นแขกนะแต่ผมก็ทำอะไรที่เกี่ยวกับพุทธเยอะนะ
เออ เออ
ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานอะไรเนี่ยผมทำหมด
ต้นตระกูล ต้นตระกูลผม
ตระกูลผมกับแขกแน่นอน 100% นะแต่ผมยังพาเราเองนะครับเพราะว่าไงผมรับไม่ได้ไงเพราะว่าผมโดนพี่น้องกระทำมาไง
เออเออ เออ เออ
คือโดนมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายจนมาปัจจุบันโดนยันแม่ผม
เออ
นะครับดูถูกผมอยู่งั้น
เออ
แต่สุดท้ายเป็นไงครับ บ้านเขาหนักกับผมอีกไม่มีเลย ผมมีทุกอย่างนะไอสิ่งที่ดูถูกไง
ก็คือ ก็คือแต่ใหญ่ชินบัญชรไปงานบุญได้สองงาน
ผมเข้าทั้งสุราผมก็เข้าได้
อ่า
ผมมีสิทธิ์เข้าไงคุณบอกว่าห้ามเข้าไปได้ไงนะเพราะว่าเขาไม่ได้ติดป้ายว่าห้ามคนแขกคนพุทธคนออกนอกศาสนาเขาไม่ได้บอกนะเขาชอบ
อ่า เออ โบสถ์ก็เหมือนกัน
เข้าได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ อะไรผมก็เข้าหมดแล้วโบสถ์คริสต์ผมก็เข้ามาแล้ว
เออ
โบสถ์สุราผมก็เข้ามาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็โบสถ์ไอ้พุทธเราก็เข้ามาแล้วเข้ามาทั้ง3โบสถ์ไม่ได้โบสถ์3โบสถ์เข้า3โบสถ์นะ
อ่า โบสถ์ อ่า อ่า เออ
เข้ามาแล้วนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่น่าศึกษามากกว่า
ใช่หนึ่งคุณทำไม่ได้อย่างผมคุณนะทำให้ได้แล้วค่อยมาคุยกับผมนะ
อ่า
บอกว่าผมนอกศาสนานู่นนี่นั่นเฮ้ยดูผมเป็นตัวอย่างแล้วคุณทำตามสินี่ผมมาต้องเป็นไอดอลพวกคุณนะไอการพูดการจาผมก็เป็นตัวของตัวเองนะครับไม่ใครมาบังคับผมไม่ได้
เอ อ เออ
นะคุณทำแบบผมได้เปล่าถ้าทำได้ทำเลยครับงานบุญงานวัดงานการกุศลอะไรคุณทำไปเลยทำแบบผมสิ นะ
เออ
แล้วผมทำเสร็จปุ๊บเลิกกันนะครับไม่มีแล้วครับทำเอาหน้าไม่มีเอา
มา คือมาทำดีแข่งกันดีกว่า
นี่คือศักดิ์ศรีแหละศักดิ์ศรีของจริง
เออ เออ
นะไม่ใช่ว่าเอ้ยสร้างเรื่องสร้างราวบ้าบอคอแตกไร้สาระเสียเวลาเอาเวลาทำอื่นดีกว่า
เออ มาทำ คือมาทำดีแข่งกันดีกว่า
เนี่ยคือว่าผมทอดปลางานวัดนี้คุณทอดเด้กล้าเปล่าอย่างมากคุณก็100
เจ๋งใช่
บาท คุณรู้เปล่าผมทำทีเท่าไหร่
<laughs> เออ
เข้าใจนิดนึงนะ
ก็คือก่อนที่จะ
ผมไม่ได้อวดร่ำอวดรวยแต่ผมว่าผมทำบ่อยทำทีเพื่อเสริมบารมีผมด้วย
แต่ เออ ไอคนที่มือบอลน่ะ มึงถ้าทำให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อย
ก็มัน ก็มาว่าไอ้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็โอ้ทำอะไรเอาหน้า
เออ
ผมถามว่าผมเอาหน้าตรงไหน
เออ
ผมทำเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าผมวันนี้ผมทำ YouTube ผมออกค่าใช้จ่ายแล้วก็บางทีพี่ไอเทพก็มาร่วมด้วยก็บอกว่าทำบุญไม่คิดเงินอ้าวก็ร่วมกันไปก็ได้บุญกุศลกันไปนี่คุณต้องอายคุณแน่จริงทำแบบนี้สิ
เออ เออ
งานบุญน่ะ
อ่า
อย่างนี้สะใจกว่า
ครับ
แข่งกันนะ
คือทำดีทำ
แข่งกันแล้วแข่งได้มาแข่งกันอย่างนี้ดีกว่า
แล้วไม่ต้องเชื่อใหญ่ชินบัญชร
ไม่ต้องให้เชื่อคือเรื่องพระก็แล้วแต่ผมอาจจะโกหกก็ได้ก็ไม่ต้องเชื่อนะเพราะผมบอกแล้วว่าที่นี่แหล่งเรียนรู้นะ
ครับ
ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะเชื่อสัก
ครับ
1% ก็พออ่ะ
ครับ โอเคครับแค่นี้ครับพี่ใหญ่สวัสดีครับ
เอาผม